นี่คือแผ่นทองใหญ่ๆนะนี่สีขาวใหญ่กับขาวเล็กไหมเราจะเอาแผ่นขาวด้านขาวใหญ่เนี่ยถือไว้ในมือใช้นิ้วชี้เปิดพับครึ่งนะครับนี่นี่สีทองนะ เราจะเล็งห้ามลังเลนะเล็งเล็งเออ
ห้ามลงเลย
เล็งแล้วปิดเลยไม่งั้นเดี๋ยวทองแตก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราใกล้เพราะเดี๋ยวทองจะไปติด ใช้มือมือซ้ายนะฮะสามนิ้วสองนิ้วก็ได้แล้วแต่ถนัดกดไว้ได้แน่นก่อนแล้วดึงกระดาษขึ้น แล้วค่อยๆปูไต่
รู้จักปูไต่นะ
เลื่อนกระดาษออก
ปูไต่ปูไต่
ใช้นิ้วไล่ทองที่ที่ไม่ติด อ่ะแล้วก็ปิดแผ่นต่อไป
จะใช้มือปัด
ตรงนี้ต้องกดไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
มือซ้าย
มือซ้าย
ถือทองอ่ามือขวานิ้วชี้เปิดพับครึ่งพับครึ่งนิ้วโป้งสอดอ่าตั้งกระดาษอ่าก็ตัดข้างล่างเล็งปุ๊บเล็งให้มันครึ่งแผ่น
เราจะใช้แกรงเนี่ยปัด ให้ทองให้ทองติด
ซ้อนครึ่งแผ่นเห็นไหม
แต่อย่ากระดาษอย่าติดนะครับเดี๋ยวกาวมันจะติดกาว
อ่าเห็นไหมลังเลแล้วอ่ะไม่เป็นไรคุณกดไปเลย
กดไปแล้วไม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ ห้ามลังเลเห็นไหมห้ามลังเล
ไม่ลังเล
เรียบร้อย
ลังเลปุ๊บเข้ามาเลยไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือใหม่มือใหม่
ยังยังเหลือข้างบนนี้หน่อย
เล่นจนช่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างบนนี้แตะเลยนะคะ
ครับ
ทั้งวันเสร็จปั๊บปูไต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่าห้ามลังเล
โอ้โหข้ามลังเล
เอาใช้นิ้วใช้นิ้วใช้นิ้วเดี๋ยวกระดาษจะไปติดรอยทอง
อ๋อ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไป
มือซ้ายอ่านิ้วชี้เปิดพับขึ้นช้าช้าช้าไม่รีบ
เลยสั่นเลยจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวๆทำไหน
ขำเลย
ช้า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 
ตื่นเต้น
เวลา
ช้าพุ
ตื่นเต้น
ครู
ทพุทโธพุทโธ
เลย
เวลาครูผิดเนี่ยขำเลย
หงายมือ หงายมือหงายมืออ่ะพุทโธพุทโธพุทโธใจเย็น
พูดด้วยครับ โอ้
พุทโธพุทโธพุทโธพับขึ้นเปิดทองหนอ
สมาธิ มองเลยครับ
จับทองหนอนะเล็งทองหนอ
ขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ
แล้วแต่เลยครับ
หรือหรือไงข้างล่างต่อ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ติด
กดปึ๊บดึงกระดาษขึ้นแล้วช้าช้าช้า
กด กระดาษดึงกระดาษออกครับออก
กระดาษออกอย่ากดแรงครับอ่าแล้วก็ใช้นิ้วใช้นิ้วไล่ๆตรงที่ทองเพเยอเท่านั้นพอแล้วก็เดี๋ยวปิดแผ่นต่อ
จะนิ้วจิ้มเข้าไป
อ๋อ
ไป
ของอื่นก็ไล่ไปเลยนะ
เอาละครับ จับทองหนอจับทองหนอ
จับทองหนอ
จับทองหนอเอามือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายอ่า
จับทองหนอ จับทองหนอ
เปิดทองหนอ
เปิดทองหนอ
พับพับขึ้นเลย
หนึ่ง
เล็งหนออ่า
เล็งหนอ
กดปึ๊บดึงกระดาษขึ้น อ่าใช้นิ้วไล่ไปขยำนะขยำ
ก็คือแปะซ้ำๆได้เหรอคะ
เนี่ยเล็ก แปะทับนี่ทับทับทับได้เลยครับเพราะเราไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะทองแท้ไม่ได้
ซ้ำไม่ต้องให้ทั่วก่อนใช่ไหมคะ
ต้องตัวแบบเดี๋ยวจะปัก
ที่เราเราทำกันเนี่ย
มามา
อ่ะไป
ทำรุ่นเดียวรุ่นแรกแล้วก็นั่นเลย
โอ้แล้วออกไปแล้ว
แล้วยังไม่ได้ทำอีกเลยตอน
มาไม่ได้ทำ
นี่เป็นอะไรต่อ
อ๋อเราว่าพี่คนหน้าคุ้น
ไม่เคยอยู่เลยคุณปากกา
ไม่เราว่าพี่คนหน้าคุ้นแต่เราไม่ใช่